ผู้ชมครับทุกวันนี้นะครับขยะกำลังจะล้นเมืองนะขยะไม่ว่าจะเป็นจากเศษวัสดุเหลือใช้จากครัวเรือนครับหรือเศษวัชพืชนะครับกำลังจะล้นเมืองนะครับวันนี้กรมพัฒนาที่ดินมีความคิดนะครับในการที่จะนำขยะทั้งทั้งหลายเหล่านั้นนะครับมาทำเป็นปุ๋ยนะครับโดยการอบรมให้ความรู้กับเกษตรกรและก็อบตนะครับ ซึ่งแนวความคิดนั้นได้มาอย่างไรนะครับตอนนี้ผมอยู่ท่านบัณฑิตตันสิรินะครับอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินนะครับสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
ท่านครับแนวความคิดในการนำขยะมาทำเป็นปุ๋ยเนี่ยเราเกิดขึ้นได้ไงครับ
คือ ในปัจจุบันเนี่ย เรามีปัญหาเรื่องการทิ้งขยะ นะครับเอาไปทิ้งกองหรือไปฝังกลบแล้วส่งกลิ่นเหม็น ถ้าปัจจุบันเนี่ยประชากรมันเพิ่ม นะดังนั้นวัสดุเหลือใช้มันจะเยอะ และเราก็คิดว่ามันมีวัสดุบางส่วนนอกจากพลาสติกขวดอะไรแล้วเนี่ย พวกเศษผักเศษเนื้ออะไรเรามาทำปุ๋ยหมักได้ ซึ่งมันจะได้ไปคืนปุ๋ยให้กับ ชาวบ้านนั้นเราก็พยายามเสนอขายความคิดตัวเนี้ย ให้กับทางอบตหรือเทศบาลต่างๆว่าถ้าทางเทศบาลพร้อม ตลาดต่างๆพร้อมที่ท่านจะแยกขยะให้กับเราเรายินดีที่จะเข้าไปสนับสนุนที่จะเปลี่ยนขยะไปเป็นทอง นะครับคืออย่างน้อยเราก็สามารถผลิตปุ๋ยขึ้นมาแล้วขายให้ชาวบ้านถูกๆซึ่งอันนี้มันจะได้เป็นการ ลดต้นทุนการผลิตให้กับชาวบ้านเพราะว่าไอ้ตัวปุ๋ยหมักเนี่ย มันจะได้ไปฟื้นฟูคุณภาพดินและสามารถที่จะไปใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมีได้ด้วยเพราะว่าถ้าเอาไปใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมีเนี่ย มันจะลดการใช้ปริมาณปุ๋ยเคมีลงได้ประมาณครึ่งหนึ่ง
คือท่านกำลังบอกว่าการฝังกลบขยะเนี่ยที่เป็นวิธีเดิมๆเนี่ยไม่ได้เกิดประโยชน์
มันไม่ได้ประโยชน์อ่ะอยู่ดีท่านก็เอารถไปขนขยะเสียค่าน้ำมันเสียค่ารถแล้วมาทิ้งฝังนะครับเรากบเนี่ย มันก็ไม่ได้ประโยชน์มันก็กองอยู่ตรงนั้นเนี่ย ทำไมท่านไม่เอาขยะนะครับซึ่งมันเป็น เศษวัสดุซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิต
ครับ
เช่นใบผักพวกเศษปลา เอามาทำรีไซเคิลทำปุ๋ยหมักซะซึ่งมันจะเป็นประโยชน์มากกว่า
ท่านอาจารย์ถ้าเกิดว่าเขารวบรวมขยะได้แล้วทางกรมพัฒนาที่ดินจะไปช่วยเหลือเรื่องอะไรบ้าง
เราจะส่งเจ้าที่ไปฝึกอบรม วิธีการทำปุ๋ยหมัก นะครับเราจะเอาเชื้อจุลินทรีย์ดินไปให้ฟรีเลยนะครับ
ครับ ครับ ทีนี้เห็นท่านพูดบอกว่าตอนนี้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์มีราคาแพงมากไอ้ตรงนี้จะไปช่วยพี่น้องเกษตรกรยังไงครับ
คือตัวปุ๋ยหมักที่ทำมาเนี่ยนะครับ เราก็จะเอาไปใช้ร่วมปุ๋ยวิทยาศาสตร์
ครับ
นะครับมันก็ช่วยลดต้นทุนการผลิตได้ค่อนข้างเยอะ
ถ้าทำไมต้องเริ่มที่เทศบาลหรืออบตถ้าเกษตรกรจะรวมตัวกันเนี่ยสามารถทำได้ไหมในการกำจัดขยะ
คืออย่างนี้ ตัวอบตเนี่ยมันเป็นผู้นำชุมชนซึ่งชาวบ้านเลือกขึ้นมา ผมอยากให้อบตเนี่ยเข้ามาช่วยชาวบ้าน นะครับ อย่าให้ชาวบ้านช่วยตัวเองคือถ้าชาวบ้านรวมกลุ่มกันได้แล้วอบตเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ย ความเข้มแข็งมันจะเกิด แต่ถ้าให้ชาวบ้านช่วยเหลือตัวเองบางครั้ง แนวคิดการขับเคลื่อนการรวมกลุ่มมันจะไม่เข้มแข็ง แต่ถ้าผู้นำชุมชนมาเป็นคนนำสนับสนุนงบประมาณโอเคแทนที่จะได้ ถังน้ำหมักจากกรมพัฒนาที่ดินแค่สามถังนะครับทางอบตเข้ามาช่วยอีกสิบถังมันจะเป็นกลุ่มเป็นก้อน มันเกิดเห็นผล
ท่านครับนอกจากที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้แล้วมีโครงการจะขยายไปเขตอื่นหรือไม่ฮะ
คือเชียงใหม่เนี่ยที่มันค่อนข้างจะดังเพราะว่ามันมีหมอกควันเยอะ
ครับ
แต่ที่จริงทางกรมเนี่ยร่วมกับอบตหลายแห่ง คือตอนนี้ถ้าอบตไหนพร้อมเนี่ย คือก่อนที่เราจะเข้าไปอบรมชาวบ้านเนี่ยเราจะมีหนังสือถึงอบต
ครับ
ว่าท่านอยากจะให้เราช่วยอะไรบ้าง นะครับในเรื่องเรื่องภาคเกษตร ปัจจุบันเนี่ยอบตหลายแห่งนี้ให้ความสนใจเรื่องการทำปุ๋ยหมัก เรื่องการไถกบตอซัง
ครับ
แบบทางอีสานเนี่ยเช่นแถวยโสธรเนี่ยอบตจะออกเงินหนึ่งร้อยชาวบ้านออกร้อยหนึ่ง
ครับ
ไถไถกบตอซังกรมพัฒนาที่ดินก็เอาเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยไปพ่น ให้ตอซังมันย่อยสลายง่ายแต่ที่ขอนแก่นเนี่ยเทศบาลขอนแก่นก็ ทำปุ๋ยหมักเลย
อืม
จากตลาด
ครับ
นะครับคือตอนนี้มันเริ่มหลายแห่งแล้วนะครับ
ครับสุดท้ายนี้ท่านมีอะไรจะฝากถึงผู้ชมรายการหรือว่าอบตหรือเทศบาลที่อยากจะเข้าร่วมโครงการนี้ไหมครับ
ครับก็อยากจะฝากไปถึงทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับหรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาล นะครับถ้าจังหวัดไหนหรือตำบลไหนสนใจ อยากจะให้กรมพัฒนาที่ดินเข้าไปช่วยเหลือ หรือร่วมมือกันทำงานเนี่ยนะครับท่านทำหนังสือมาถึง สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดนะครับหรือจะมาถึงผมเองก็ได้ที่กรมพัฒนาที่ดินนะครับทางกรมยินดีที่จะเข้าไปหาท่านถึงตำบลเลยถ้าไม่ต้องมาหาผม นะครับเราจะเข้าไปช่วยเหลือและทำงานร่วมกันยังไงเราก็เป็นข้าราชการเหมือนกันนะครับก็ทำให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับทางกรมที่ยินดีที่จะสนับสนุนทุกเวลาทุกเดือนนะครับไม่ต้องไม่ไม่ต้องกลัวว่างบประมาณเราจะหมดนะครับ
ครับผมคุณผู้ชมครับนั่นก็คือคำยืนยันจากท่านอธิบดีบัณฑิตตันสิรินะฮะอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินนะครับในการที่จะลด ภาวะโลกร้อนนะครับโดยการนำเศษวัสดุเหลือใช้จาก ทางการเกษตรและครัวเรือนนะครับมาทำเป็นปุ๋ยนะครับนอกจากจะช่วยลดขยะแล้วยังได้อินทรีย์วัตถุกลับคืนสู่ดินอีกนะครับวันนี้ขอบคุณท่านอธิบดีมากครับที่ให้เกียรติกับทางรายการวันนี้ครับ